ว่าไงปังว่าไงเรา ดูแลลูกเลยนะ ดูแลลูกเลยนะ อย่า ทำร้ายลูกนะอย่า โอ้พี่น้องเนี่ยเกือบ200โลแล้วมั้ง โตมากเลยนะหมูอายุ11 เดือนนะเนี่ย ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ อย่าดื้ออย่าดื้อ เขาชอบหยอก เขาชอบหยอก เนี่ย ไงเราว่าไง แน่อันนี้อันนี้ โอ้ยมานี่ อย่าดื้อ อย่าดื้อนี่เอา <laughs> โอ้อ้วนนะ พี่น้องดูบันท้าย หมูอ้วนนี่ดูบันท้ายรู้เลยบันท้ายยังไม่เหลี่ยม เนี่ยถ้าหมูผอมมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือที่ผอมคือเขา ลูกเขาดูดนมเยอะไง นี่มันจะเหลี่ยมมาเนี่ยลูกเขาเยอะมากเลย โน่นโน่น โน่น โน่นเห็นไหม เนี่ยพ่อพันธุ์ <coughs> เราปล่อยเลี้ยงด้วยกันเลยเราไม่ต้องเรื่องเยอะ เนี่ยเดี๋ยวก็น่าเดี๋ยวก็ขึ้นสัตว์เขาผสมพันธุ์เอาเองอ่ะ เราปัง น้ำหนักตัวเนี่ยโหพี่น้องก็อย่าเดาเลยเถอะ ให้ประมาณ150 กิโลนะ โตมากโตเร็วด้วย นี่ เป็นพันธุ์ผสมดูร็อกนะ ป่าผสมดูร็อกอ่ะ ซึ่งคุ้นด้วยเลี้ยงง่ายไม่ร้องไม่กระจองงอแงเนี่ยประมาณเนี้ยปกติหมูขาวโหเดินผ่านคอกไม่ได้นะร้องลั่นทุ่งเลยนะ แต่อันนี้ไม่เลยนะ นี่ลูกของเขา ส่วนมากที่เห็นนะมีแต่ตัวเมียทั้งหมด นะครับเป็นแม่พันธุ์หมูที่ผลิตลูกได้แบบเยี่ยมยอดมาก ซึ่งแม่ดำที่เห็นน่ะให้ตัวเมียทั้งหมดเลย ลูก5 ตัว ซึ่งเป็นหมูสาวท้องแรกนะที่คลอดมาเนี่ย5 ตัวมีแต่เพศแม่หมดเลยเพศเมีย มันเป็นอะไรที่ น่ารักอ่ะแบบให้ลูกแบบก็แบบมันเป็นหมูข้ามหมูคูณอะไรเงี้ย <laughs> ผมนึกว่ามีตัวผู้บ้างสักตัว ที่ไหนได้เนี่ยลูกเขามีตัวเมียหมดเลย ซึ่ง กลับข้างกันแม่นี้นะแม่นี้เนี่ยให้ลูก5 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าให้ตัวผู้4 ตัว ตัวเมียตัวหนึ่งนี่ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเลี้ยงลูกดี อันนี้ไว้พรวนดินนะ ซึ่งเป็นแม่ที่ชอบ ขุดดิน พรวนปุ๋ยพรวนพวกเศษอะไรพวกเนี้ย นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ซึ่งตรงเนี้ย เมื่อก่อนนะ มันก็จะเป็นเหมือนประมาณนี้แหละ มันจะเป็นเหมือนประมาณนี้ดูเหมือนซากปรักอะไรเนี้ยสกปรกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สกปรกหรอกก็ธรรมดานะ เนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งอาหารในโซนนี้ละ เพราะว่าโซนเนี้ยคือพร้อมที่จะเอาไปทำปุ๋ยละ เดี๋ยวรอสักพักก่อนนะ รอให้เขาดูดให้มันพวกเศษไอ้ ซากพืชอะไรนี่เปื่อยให้พรุนก่อนเดี๋ยวขุดเอาไปตากแดดไว้ ไปใส่ต้นไม้อะไรพวกนี้นะ เนี่ยเป็นปุ๋ยที่ผลิต โดยธรรมชาติจากมูลหมูเนี่ยอายุ8 เดือนนะตรงเนี้ย8 เดือนนะครับปุ๋ยซึ่งได้มาตรฐานเลยนะครับ นะเดี๋ยวก็จะเก็บไป แต่ถ้าเกิดว่าฝนมันยังมีอยู่ฝนยังตกต่อเนื่องคงจะต้องรอไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันค่อนข้างที่จะตกค่อนข้างบ่อยด้วย นะโซนนี้เป็นโซนให้อาหารโดยตรง ฝั่งทางนู้นเป็นโซนนอนนะโซนหมูนอน ซึ่งก็จะมีช่องลอดไปอย่างนี้นะครับ โซนที่ให้อาหารเป็นล็อกตรงกลางนะครับ โซนนี้ก็ เมื่อก่อนผมขังตรงนี้เป็นโซนละช่องเนี่ยโซนละตัวเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเนื่องจากว่าลูกเขาเนี่ยออกแล้วแม่หมูเนี่ยเมื่อก่อนลูกแม่หมูเนี่ยเขาท้อง เราเลยต้องแยกให้เขาอยู่เป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยทีนี้หลังจากเขาคลอดปุ๊บ ก็ตัวผู้ตัวพ่อพันธุ์เนี่ยผมเพิ่งปล่อยไปอยู่ด้วยกันกับตัวเมียเนี่ยประมาณสัก5 วันนี่แหละ ซึ่งเวลาเขาขึ้นตัดเราไม่ต้องกังวล เขาพร้อมที่จะขึ้นเลยนะ ก็ประมาณนี้พี่น้องถ้าพี่น้องท่านไหนเลี้ยงนี่ พี่น้องก็ประมาณนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งยากอาหารนี่คือ มันตากแห้งใบกล้วย ใบบอน หรือว่าเผือกอะไรพวกนี้กินได้หมดยอดกระถินอะไรพวกนี้กินได้หมดแต่อยากให้กินหัวมันสำปะหลังหรือใบมันสำปะหลัง เพราะว่า มันเป็นยางอะนะ พวกตำลึงอะไรพวกนี้ ซึ่ง ถ้ามีปลูกไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยเราจะให้หมูกิน ให้หมูกินหมูจะกินใบตำลึงมัน ช่วยให้กระเพาะอาหารมันเย็นนะครับโดยเฉพาะแม่หมูใหม่เนี่ยแม่หมูกำลังท้องเนี่ย กินได้ดีเลย นะตำลึงเนี่ยมันช่วยไป เพิ่มความเย็นอะไรประมาณนี้ให้กับ แม่หมูซึ่งลูกหมูอยู่ในท้องอะไรประมาณนั้นนะครับ ใบขมิ้นนี่กินนะดูอารมณ์เขาดีไหมหมูน้อย ใบขมิ้นนี่กิน ผมเคยกินละ โดยเฉพาะ ขมิ้นชันนะ เจ้าลูกหมูน้อยเนี่ยอาหารที่ชอบที่สุดเลยคือไส้เดือนนี่เห็นไหมอ้วนตะปูเนี่ยคือออกคอกทุกวัน วันนี้นะปิดมิดชิดออกไม่ได้ นี่ออกทุกวันเลยผมก็เมื่อยล้าทุกวัน แต่ เวลาเขาออกเราก็แค่ดูเขาไม่ให้เขาไปที่บ้านคนอื่นก็พอละ แต่เดี๋ยวถึงเวลาเขาเข้าเองอะไร นะประมาณนี้ นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝาก กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์อะไรพวกนี้นะครับให้ พี่น้องท่านอื่นได้เห็นด้วยนะครับนะซึ่งเวลาผมลงคลิปก็จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน นะ คิดสิ่งไหนสมใจปรารถนานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาลงไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม